สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนิดนึงนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวท่านเองนะคะและนี่เป็นดวงรวมค่ะเราดูแบบมุมกว้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ ชาวราศีกันย์ก่อนจะไปรับฟังคลิปเต็มๆก็ต้องขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันย์คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะชาวราศีกันย์มาเริ่มฟังกันเลยนะคะดวงชะตาของท่านค่ะช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างเรามาเริ่มที่การงานกันก่อนเลยนะคะเป็นอันดับแรก ชาวราศีกันย์เดือนนี้นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านอยากจะทำอะไรท่านจะได้ทำท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มทำอีกอย่างท่านจะมีโชคมีลาภนะคะบางท่านจะมีการจบจากโปรเจกต์เดิมเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่หรือบางท่านจะได้ทำงานที่ใหม่ที่ท่านอยากจะทำบางท่านนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีสำหรับท่านที่อยากจะขยับขยายกิจการหรือว่าร้านค้าบางท่านก็อยากย้ายงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนที่ทำงานท่านจะมีโอกาสได้งานใหม่ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะแต่ขอเตือนนะคะหากท่านจะไปทำงานกับบริษัทใหม่หรือว่าที่แห่งใหม่บริษัทใหม่จะต้องเซ็นสัญญาว่าจ้างและตกลงท่านเข้าทำงานแล้วเท่านั้นนะคะจะต้องมีการตกลงสอบถามเรื่องรายละเอียดต่างๆเซ็นสัญญาเรียบร้อย ท่านค่อยลาออกไปนะคะท่านค่อยลาออกจากบริษัทเดิมนะอย่าเพิ่งลาออกเพราะเขารับปากว่าจะช่วยท่านให้ได้งานเด็ดขาดหากเขารับปากว่ามาเลยได้งานทำแน่นอนมาได้เลยไม่ต้องอย่าไปนะคะมันเป็นการประมาทจนเกินไปห้ามลาออกหากยังไม่มีเป้าหมายหรือว่ายังไม่มีงานรองรับนะคะและช่วงเดือนนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือจะมีคนคอยสนับสนุนจะมีคนคอยให้กำลังใจ ทั้งที่บ้านและที่ทำงานเลยนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านรักและเคารพหรือคนที่ท่านไว้ใจอาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือไม่ก็ญาติพี่น้องที่ท่านสนิทสนมและรักใคร่นะคะ ให้ความเคารพใครที่ทำงานประจำค่ะในช่วงเดือนนี้ท่านจะสนุกกับการทำงานนะคะในช่วงเดือนนี้ท่านจะไม่ท้อนะเดือนที่แล้วมัน ทำไปเบื่อไปเซ็งไปไม่อยากจะอยู่ไม่อยากจะทำงานงานเดือนนี้นะคะท่านจะสนุกกับการทำงานมากขึ้น งานเก่าจบจะได้ทำงานใหม่ในทันที นั่นก็หมายความว่าเดือนนี้ท่านยังคงจะยุ่งอยู่แต่กับงาน แต่จะสนุกกับการทำงานมากขึ้น อุปสรรคไม่ต้องพูดถึงนะคะ ชาวราศีกันย์มีอย่างแน่นอน แต่ว่ามันจะเป็นการที่ท่าน จะเป็นอุปสรรคที่ท่านนั้นสามารถเอาอยู่ และท่านจะหาทางแก้ สามารถหาทางออกได้ แต่มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะขอเตือนชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะคะ ท่านจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ท่านมีเกณฑ์จะได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญยกตัวอย่างนะคะ เช่น ท่านจะลงทุนไหม ถ้าลงทุนแล้วโอกาสที่จะได้กำไรนั้นตามที่ท่านตั้งใจมีหรือไม่ ช่วงนี้มันจะดีไหมสำหรับท่านเหมาะกับการลงทุนหรือไม่นะคะ หรือหากท่านจะย้ายงาน ท่านจะไปดีหรือไม่ไป ไปแล้วสวัสดิการเป็นยังไงบ้าง ไปแล้วเงินเดือนได้ตามที่อยากจะได้ไหม หรือหากท่านอยากจะเปลี่ยนไปทำอาชีพที่อยากจะทำ ท่านจะชำนาญพอหรือยังจะแก้ไขปัญหาได้ไหม หากเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นในภายภาคหน้าในวันข้างหน้านะคะ ตัวอย่างเหล่านี้ล่ะค่ะ ในช่วงเดือนนี้หากตรงกับท่าน หากท่านมีดวงที่จะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ ท่านจะต้องคิดให้รอบด้านนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้จะต้องคิดให้รอบด้าน การตัดสินใจของท่านจะต้องตัดสินใจด้วยความละเอียดรอบคอบ ไม่ใช่ตัดสินใจเพราะโมโหหรือว่าทำตามกระแสเท่านั้น เพราะหากท่านตัดสินใจผิดพลาดนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ท่านจะแย่แน่ๆค่ะ ชาวราศีกันย์แย่หลายทางด้วยนะคะ เพราะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านมีดวงที่จะ เรียกได้ว่าบางท่านชีวิต จะพลิกผันนะคะ มันจะเป็นการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง แต่จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ขออภัยค่ะ แต่จะว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้ท่านนั้นเจริญก้าวหน้ากว่าเดิม หากการตัดสินใจนั้นถูกต้องนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และช่วงนี้จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรก็ตาม อย่ารักพี่เสียดายน้อง ท่านจะต้องเลือกสักทางหนึ่ง และทางนั้นจะต้องดีและมั่นคงสำหรับท่านที่สุดนะคะ หากท่านนั้นจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่าง งานประจำกับอาชีพอิสระที่ท่านอยากจะทำ ถ้าท่านมีความมั่นใจ และท่านมีความรู้มีความชำนาญในเรื่องนั้นๆ ท่านสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ อย่าเสียดาย อย่าลังเลในช่วงเดือนนี้ เพราะอะไรที่ท่านตัดสินใจถ้าถูกต้องแล้วจะดีที่สุดสำหรับท่านในภายภาคหน้าเลยทีเดียว ช่วงเดือนเมษายนมันจะเป็นช่วงที่พิสูจน์ความอดทน พิสูจน์การตัดสินใจท่านได้เลยนะคะ และช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลืออย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น หากติดขัดมีปัญหาหรือว่าต้องการคำแนะนำจากใครในช่วงนี้นะคะ ให้ตัวท่านเข้าไปขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านเคารพนับถือได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไม่ช่วย และไม่ต้องเกรงใจให้เข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลย หากท่านมีเพื่อนที่สนิทเพื่อนที่รักกัน เพื่อนที่คอยช่วยเหลือกัน หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักท่านในที่ทำงานนะคะ เดือนนี้เข้าไปขอความช่วยเหลือเถอะค่ะ เดือนนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ทุกๆเรื่องนะคะ และที่สำคัญท่านนั้นจะหาทางออกได้ไวขึ้น เดือนนี้บางเรื่องท่านจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็มีบางเรื่องที่ทำให้ท่านเครียด ฉะนั้นถ้าท่านมีสติและมีสมาธินะคะ เรื่องเครียดท่านจะหาทางออกได้ไว และจะเป็นการหาทางออกได้โดยถูกต้องไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอน อย่าลืมนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกันย์ ท่านนั้นยังมีคนคอยช่วยเหลือ ยังมีคนคอยสนับสนุนมันขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเข้าไปขอความช่วยเหลือหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าการทำงานของท่านนั้น บางเรื่องท่านจะมีความรู้สึกว่าสบายอกสบายใจขึ้น มันจะโปร่งๆโล่งๆไม่ค่อยจะอึดอัดเท่าที่ควร เท่าที่ผ่านมานะคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่าเดือนนี้ท่านเครียดหลายเรื่อง เพราะว่ามันจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของท่าน บางท่านนี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนชีวิตของท่านเลยนะคะ ถ้าดีนี่ก็คือว่าวันข้างหน้าท่านจะมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้น แต่ถ้าท่านเกิดตัดสินใจผิดพลาด ท่านจะต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่เลยทีเดียว ชีวิตของท่านจะกลับไปแย่อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นหากท่านจะตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้ท่านมีสติในการตัดสินใจ และหากท่านนั้นไม่แน่ใจ ท่านจะต้องปรึกษาคนที่เขารู้เรื่องในเรื่องที่ท่านจะตัดสินใจนะคะ จะเป็นการดีต่อตัวท่านมากที่สุดนั่นเองค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีกันย์ท่านมีดวงจะได้เงินแบบที่ท่านคาดไม่ถึง โดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขาย ท่านจะมีโอกาสได้ออเดอร์แบบแปลกๆ ท่านจะมีโอกาสได้ออเดอร์แบบแปลกๆ โดยที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ และที่สำคัญท่านจะมีลู่ทางการค้าขายเพิ่มขึ้น ท่านจะมีลู่ทางการทำเงินเพิ่มขึ้น ใครที่ทำฟรีแลนซ์และทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ เดือนนี้เงินของท่านจะเข้ามาดี เงินจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ และชาวราศีกันย์จะมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย มีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินข้อนี้ชัดเจนจริงๆ ท่านจะมีช่องทางการทำเงินเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็หมายความว่าเดือนนี้การเงินของท่านนั้นจะดีขึ้น มีรายรับพิเศษเพิ่มเข้ามา ส่วนท่านที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านมีโอกาสที่จะได้ แต่ว่าจะได้ไม่มาก และท่านจะไม่ได้กันทุกคนด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนา เสี่ยงพอได้ลุ้นก็พออย่าเสี่ยงเยอะนะคะ เพราะว่าการได้มาของเงินพิเศษนั้น หลักๆนะคะ หลักๆเลยจะมาจากการลงมือทำและมาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเป็นหลัก ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายภายในบ้านของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้าน และเดือนนี้ขอเตือนว่าห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ ห้ามให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินจากท่าน ช่วงนี้ท่านจะได้ไปสถานที่ที่ท่านอยากจะไป จะหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว และจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ หมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้ และท่านจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามาด้วยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ โดยรวมแล้วการเงินของท่านไม่ขัดสนค่ะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านจะเข้ามาเยอะก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนนี้ และที่สำคัญโชคลาภของท่านจะมาในลักษณะของข่าวดี หรือไม่ก็จะมีคนช่วยเหลือ หากอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ บัตรประจำตัวต่างๆของท่านจะให้โชคให้ลาภ เช่นหมายเลขบัตรเครดิต บัตรประชาชน บัตร ATM หรือบัตรประจำตัวพนักงาน หรือไม่ก็บ้านที่ท่านอยู่อาศัยจะให้โชคให้ลาภนะคะ หากอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็นำตัวเลขที่เกี่ยวกับแถวๆนี้ละค่ะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดู หากท่านจะได้ท่านก็จะได้จากตรงนี้นะคะ แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ ขอเตือนเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าโชคลาภมีน้อยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และที่สำคัญไม่ได้มีกันทุกคนด้วย เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีกันย์ให้ท่านมีโชคมีลาภ มีเงินไหลนองมีทองไหลมา คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ราบรื่นและแคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีคนรักคนเมตตานิยมชมชอบ ในสิ่งที่ท่านได้ลงมือทำ จะทำงานในสถานที่แห่งใด ก็ขอให้เป็นที่รักของเจ้านายและของเพื่อนร่วมงานนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ